สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งพร้อมทีมงานครับบ่าวแอมเลาะทุ่งพร้อมทีมงานเดินทางมาติดตามตัวเลขครับพี่บนเนาะครับเนาะหรือว่านาบนของเฮาครับเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ ไปเที่ยวเมืองผีได้ครับฝันเมื่อคืนนี่ครับงวดที่ผ่านมานี่ แปดห้าครับ เอฟ ซี แปดห้ามีโชคมีลาภว่าซั่นครับก็ต้องตามต่อครับฝันเมื่อคืนนี่ เอฟ ซี ฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆสดๆร้อนๆครับ เอฟ ซี เนาะ ฝันว่าได้ไปกินเนื้อย่างอยู่เมืองผีครับ แต่ที่สำคัญนี่ได้เลขสองตัวเลขสองตัวหรือสามตัวครับพี่
สอง
สองตัวจ๊ะๆครับนี่ เพิ่นมาแต่แง่ไข่มดแดงครับเจอกันพอดีเนาะครับเนาะมาเพิ่มพลังเพิ่มเอ็มร้อยเพิ่นว่า ก็ต้องมาถามเลขทันทีครับสามตัวไปเมืองผีครับได้เลขมาสองตัวครับสิเป็นตัวใดครับไปรับชมครับหน้าบนกล้องเฮาครับ นั่งถ่ายอยู่นี่แล้วครับ
สวัสดีครับน้าบนสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าบนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนาบน
นาบน
ครับ
เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่น
ครับ
แต่ว่าก็เสียดายอยู่ครับผมมันมันเนื่องว่าอยู่ไกลกันเนาะครับผมเนาะ
อืม มันอยู่ไกลกัน
มันอยู่ไกลกันบ่แม่นใกล้เนาะน้าบนเนาะร้อยเป็นร้อยกว่ากิโลเนาะซ้ำสิมาฮอดเนาะจากคุณมา
โอ้ยเกือบสิมาฮอด
มันก็ถือช่วงสงกรานต์นำเพราะว่าเพิ่นฝันวันที่สิบห้างวดที่ผ่านมาตื่นมาเป็นวันที่สิบหกบอกไผก็บ่ซื้อว่าซั่น
บ่มีคนมัก
เอาใหม่เนาะงวดนี้เนาะน้าบนเนาะ
เออทำไม
เอาฝันว่าจังไดงวดนี้น้าบนคือได้ยินแล้วก็จังเป็นตาน่าสนใจคักแท้งวดนี้
ครับผม
วันว่าคนมันรู้จักกันอยู่อุดรว่ามาปะสิพาไปกินเนื้อย่างว่า ห่วยไปกินไสล่ะเนื้อย่าง ไปกินอยู่เมืองผีเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เพิ่นเพิ่นนั่นล่ะว่าห่วย เมืองผีมีเนื้อย่างอยู่บ่มีเพิ่นว่าอ่ะไปก็ไปว่ะ ไปก็ไปว่ะก็เลยไป ไปเห็นผู้หญิงสามคนยืนอยู่กำลังย่างนะ
อ๋อ
ย่างเนื้อ
เขาเจ้าก็อยากเนื้ออีหลี
เขาก็ย่างเนื้ออยู่ดีผู้หญิงสามคน เลยถามว่า ขายจานเท่าไหร่จานละร้อยเขาว่า เนื้อย่าง เออฉัน เอามาจานหนึ่งผู้นับผู้ไปนำกันก็จานหนึ่ง
อืม
ธรรมดาขายจานละร้อยนะเพิ่นว่าผู้หญิงคนนั้น บาดก็เลยไปนั่งอยู่โต๊ะ ก็เลยส่องเบิ่ง ผู้หญิงสามคนนั้นมีแต่รูปซื่อๆ
เห็นแต่อยู่ในรูป
เออเห็นแต่รูปเป็น
เห็นแต่รูปภาพ
เห็นแต่รูปภาพ
เอาตอนที่เว้านำกันนั่นเด็กบ่บ่แม่นเป็นคนบ่
ตอนตอนที่ว่าลงไปก็เห็นแต่รูปอยู่แต่หั้งบ่ได้สังเกตคักนะ
อ๋อ
บาดไปนั่งโต๊ะเลยสังเกตว่าเมืองผีนั่นนะ
อืม
ก็เลยส่องเบิ่งบ่บ่มีอันตัวตนของเราดอกเป็น เป็นรูปๆซื่อๆเป็นรูปซื่อๆ
อื
ผู้หญิงสามคน
ม
บาดก็มาอีกสองคนก็ต่อกันไปจังซี้เด้อย่างต่อกันไป เจ้าก็สิขายให้จานละยี่สิบหกบาทเพิ่นว่า ผู้หญิงผู้ที่แรก
เขาสิ ผู้ที่แรกนี่ว่าสิขายให้น้าบนนั่นจานละยี่สิบหกบาท
อืม เออยี่สิบหกบาท
อืม
ก็นั่งก็เอาเนื้อกินย่างเนื้อแล้ว ก็เลยส่องไป ยืนอยู่หั้นเป็นสิบคนมีแต่ผู้หญิง
อืม
แต่หั้นบ่มีตัวตน
บ่มีตัวตน
อืม เห็นแต่รูปซื่อๆเป็นเป็นรูปอั่นติงเคลื่อนไหวได้อยู่แต่ว่าหั้นบ่อันบ่มีเนื้อมีหนังคือเรานะ
อืม
โอ้นี่เมืองผีคักๆตัวนี้ว่ะก็เลยกินกินแล้วบัดก็สิเอาเงินให้เขาผู้หญิงที่ผู้ที่แรกก็เลยมานั่งอยู่ข้างโต๊ะนั่งนั่งแล้วก็เลยถามมานั่งเฮ็ดหยังข้อยบ่เอาเงินนำเจ้าว่าซั่น
เพิ่นว่า
เออข้อยสิแต่งงานกับเจ้าเพิ่นว่า
ฮ้วย <laughs>
เพิ่นก็เลยมาจับแขนจับเพิ่นก็ตบปั๊บโลดอ้าวเจ้าคือร้อนแท้เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าผู้หญิงผู้ที่แรกนะเจ้าคือร้อนแท้เพิ่นว่าร้อนจั่งใดข้อยก็อยู่อั่นคือจั่งบ่ไข้บ่หนาวว่ะ
<laughs>
เพิ่นก็มาจับอีกจับเพิ่นก็ตบปั๊บโลดโอ๊ยข้อยเข้าใจใกล้เจ้าบ่ได้ดอกเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
อืม
เป็นหยังคือสิเข้าบ่ได้อันวาสนาเจ้ายังสูงอยู่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นละว่าแนวนี้บาดมาจับสองแขนจับสองแขนถกออกทั้งสองแขนย่างไปหาหมู่เพิ่นว่า
ปานไฟช็อต
ปานไฟสอดนี่ว่า
อืม
ย่างไปหาหมู่จับหมู่คุยกันจะไปใกล้เลาเลยเฒ่านี่เพิ่นว่า
เพิ่น เพิ่นบอกหมู่เพิ่น
อืมเพิ่นคุยกันนะอย่าไปใกล้เลาเลยเพิ่นว่าเป็นหยังล่ะหมู่เพิ่นถามโอ๊ยเข้าใกล้เลาบ่ได้ดอกเพิ่นว่าโตเลามันสิร้อนปานไฟเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเว้าเพิ่นคุยกันนะก็เลยกินแล้วก็สิเอาเงินจ่ายเพิ่นโอ๊ยข้อยบ่เอาดอกเงินเพิ่นว่าบ่จักบาทเพิ่นว่าเอ้าเจ้าสิบ่ลุบบ่บ่ลุบดอกเพิ่นว่าเอาอีกอยู่บ่เนื้อสิย่างให้อีกเพิ่นว่า
ยังสิให้ย่างให้อีกอยู่
อืมสิย่างให้ซื่อๆเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่าโอ๊ยบ่เอาดอกข้อยอิ่มแล้วว่ะข้อยสิเมือเบิ่งเรือนข้อยก่อนว่ะฝนตกแรงย้านมันเรือนรั่วว่ะเพิ่นว่าบ้านเพิ่นก็เลยว่าไปกลับไปคุยกับหมู่เพิ่นนั่นมีหยังช่วยเลาอีกเด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็คุยกันนะ
คุยกับ กับ คุยกับผู้ใดนี่บอกว่าให้มาช่วย
เพิ่นคุยกันกับหมู่เพิ่นก็เล้
โอ
ยหันหลังกลับเพิ่นสิมาย่างมาทางเรือนมันงอกไปหั้นบ่เห็นไผพอคน
บ่เห็นจักคนเลย
อืมมองมองย่างเนื้อก็บ่เห็น
อืม
มองย่างเนื้อก็บ่เห็นเข้าไปนำกันก็บ่เห็น
บ่ บ่ ผมสิถามว่าคนไปนำกันเห็นอยู่ สิว่าบ่เห็นเลยแม่นบ่คนไปนำกัน
บ่เห็นแปลนเอิดเติดอยู่
บ่ ฮ้วย บ่แม่นเลาตายหนีจากแล้วบ่ผู้นั้น
จัก <laughs> หนีจากกันมาก็หกเจ็ดปี
<laughs> แม่นตั่วเนาะ ก็แม่นคนคือสิบ่มานำกัน
ครับ
คือสิชวนกันไปเมืองผีพู้น
บ่นั่งนั่ง นั่งกันกินคนละโต๊ะนะ
อืม
มันบอกไปแล้วแปลนเอิดเติดอยู่โอ๊ยเมืองผีอีหลีตัวนี้
อืม
ก็เลยหันหลังกลับเลยบัดมาฮอดเรือนโอ้ยไปเมืองผีนี่กินก็คือจั่งอิ่มอยู่คือคนธรรมดาเรานี่ก็เลยรู้เมื่อขึ้นโอ้
ก็คือจั่งเราได้อยากได้กินอีหลีนี่
อืมคือจั่งได้กินอิ่มนี่ล่ะ
อืม
เขาแต่งให้กิน อั่นเขาเฮ็ดให้กิน เขาจั่งสิย่างให้อีกซื่อๆว่าซั่น
แสดงว่าน้าบนนี่มีของดีเดะนี่แม่นบ่
จักบ่
<laughs> เอ้า นำตัวนำตัวก็สิบ่มีบ่ของของเจ้าของของรักสมรักษา
บ่มีมี อืม มีแต่ของรักษาซื่อ
เนี่ยมันก็ต้องมีล่ะเนาะแต่ว่าเขาจับบ่ได้เนาะ
จับ เขาจับแล้วเขาก็ถกออกคือไฟช็อต
อืม
อย่าไปใกล้อั่นเพิ่นเด้อว่าซั่น
อย่าไปใกล้เพิ่นเด้อ
อืม
อืม
ตัวละฮอดวันไฟพู้นเด้เพิ่นว่าเพิ่นคุยกันนะมีแต่เพิ่นคุยกัน
อันเพิ่นว่า ยี่สิบหก บาทนี่นี่บ่ตัวเลขมันมันน่าจะเป็นตัวนี้บ่
เออตัวเลขอืออืมตัวนี้ล่ะ
แต่ว่าแต่ความเป็นจริงเพิ่นก็บ่เอาเงิน
บ่เงินก็บ่ยังสิย่างเนื้อให้อีกซื่อๆ
อืม แต่ว่าที่แรกนั่นเพิ่นว่าอยู่จานละ ยี่สิบหก บาท
เออขายขายให้ผู้อื่นจานละร้อยเพิ่นว่า
อ๋อ
ขายให้เจ้าสิเอาจานละยี่สิบหกเพิ่นว่า
จานละร้อย ยี่สิบหก
ครับ
ครับจั่งใดล่ะ ครับจั่ง
ก็ต้องก็ต้องเอาสามมาใส่นำได้แม่ยิงสามคนเป็นเลขสามตัว
ฮะ แม่นบ่
บัดมันมันมันสามที่ผู้หญิงยืนใส่หลายบักหลาย
ครับผม
แน่
หนึ่ง
ครับ
มันหลายบ่แม่นสาม
บ่แม่นหลายบ่
เออมันหลายมาเรื่อย
หลายกว่าสาม
คันแม่น
เลขเลขสามตัวก็ร้อย
คันแม่นสามตัวสิเอาตัวใดใส่น่ะบน
ก็มีแต่เขาบอกที่แรกนะมันบ่รู้เนาะก็ว่าจานละร้อย
จานละร้อย
อืม
เราสิเอาหนึ่งมาใส่บ่หรือเอาศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์ได้บ่
ก็หนึ่งศูนย์ศูนย์นั่นแหละกับยี่สิบหกหั่น
อ้าว
เอาหนึ่งใส่ยี่สิบหกบ่ดีบ่ บ่คือบ่
จังว่าติล่ะ
หนึ่งสองหก หนึ่งร้อยเนาะ
อ่ะประบนถามเบิ่งถามหยังปรึกษาเบิ่งครับ
มีแต่ผู้มีมีแต่ผู้หญิงมันสิบ่เป็นสี่บ่ฮึ
แอดมิน
เออเออ
โอ้มีเฮงเออแม่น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 
เออคือ
แม่นความ
เออมีแต่
คือ
ประบนเลยนี่
แม่ยิง
คือ
ค่ะ
อ๋อมีแต่แม่ยิง
มีผู้หญิงสิเอาเอาไปใส่ตัวไหนล่ะผู้หญิงกับผู้หญิง
มีแต่แม่ยิง ก็สี่ก็สิเอาสี่สองหกว่าจั่งซี้
ก็สี่ สี่สองหก
อืมสี่
คือครับ
เออคืออยู่
สองหก
คือคือ
เดะ เนาะ โอ๊ยก็เลขนี้หนึ่งร้อยพอเที่ยงบ่อยากเว้านำปานใดแล้วก็เลขหนึ่งร้อยนี่
ก็แล้วแต่ อืม
ครับ อืม
มันศูนย์ศูนย์มันออกอยู่แล้วเนาะ
มันออกปีโอ้โดดได้จะออกเทื่อหนึ่งแต่ว่าปีกายมันออกแล้ว
อืม อืม
ปีกายออกแล้ว แต่ว่าคำว่าสี่สองหกนี่ก็คืออยู่ว่าแม่ยิงเนาะ
ย่างไปหาเราโลดย่างไปหาเราโลดเดี๋ยวสิถือให้
อืม สิคืออยู่บ่จักเออ
อืมคืออยู่คืออยู่อ่ะครับผมคันแม่นน่ะบนให้ก็สิให้เป็นสองหกแม่นบ่ที่
ดอกย่างไป
สองหกเท่านั้นล่ะตัวเขา
เพิ่นเว้าน่ะเนาะ
ครับ
เว้าล่ะ
เออคันสามตัวนี่เอาสี่
เอา สามตัวกับสี่สองหก
สี่สองหกซะ
สี่สองหก
อืมสี่สอง
หรือผู้ใดสิมักหนึ่งร้อยก็แล้วแต่เด้อแต่สิแต่ว่าแอดมินเฮาสิบ่เขียนใส่ให้
เออ
ครับ
สิเขียนให้ตัวเดียวชุดเดียวเลย
สี่สองหก
สี่สองหกแล้วก็สองหกจังซี่ครับผม
ครับ
ฮะลองพิจารณาเบิ่งเอาเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ของอันเจรถเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นแคปหน้าจอกันครับ
อ้าว
เออคนคนคนบ่เคยตีเลขเนาะมีแต่เขาบอกนั่นเลย
สองหกหรือว่าสี่สองหกตัดเล่นอยู่ในนี้ครับ
ครับอ่า
อ่ะบาดนี้ถือบัด
อ่าลองพิจารณาเบิ่งครับผม
ครับ
นี่เดี๋ยวให้น้าบนเพิ่นยกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอยเบิ่งเนาะครับผมเนาะแคปเอาเด้อครับผมงวดที่ผ่านมาแม่นบ่ถูกเด้ครับ
น้าบนครับ เอฟ ซี เนาะตัวเลขของน้าบนครับสองหกสองหกครับ เอฟ ซี อย่าลืมเด้อครับ เอฟ ซี เลขหกนี่หมุนลงเป็นเลขเก้านำก็ได้ครับ เก้าสองเก้าสองสองเก้า ก็ได้เนาะครับเนาะคันถ้าเลขสามตัวนี่ให้เอาเลขสี่ใส่ครับเป็นสี่สองหก สี่สองหกครับ เอฟ ซี งวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าบนของเฮาครับ เอฟ ซี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับงวดนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี อย่าหันตึงไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ